บรรยากาศเด็กหลายหลายครับ เด็กหน่อย เพียบเลย
เอา
เอาแกะแกะแบ่งกันเลยก็ได้ปะเอาเอาบ่ อ่ะ เดี๋ยวเลี้ยงขนมเด็กหน่อยครับเพื่อนๆ
เฮ้ย
เอาไหมเอา
ก่อน ไม่
เอา
ไม่ได้ เอานายนายเนี่ยตอนนี้ในชามเนี่ยเอาเอาโซ่เอากันไหนเอากันยี่ว่า
ครบบ่ครบบ่ ครบเนาะ อ่ะใครยังบ่ทันได้ เดี๋ยวเอ่อ
แต่ไฟฟ้าพัด
แบ่งขนมให้เด็กก่อนเด้อเพื่อน
แต่ว่าจะเป็น
แบ่งขนมให้เด็กหน่อยกันครับ ครับ อ่ะใครยังบ่ทันได้ เอา เอาวะ เอา ใครยังบ่ทันได้
อ่านไปใจกับไทย
เออเด็กหน่อยฟังเฮาบ่ฮู้เรื่องครับเพื่อนๆครับ พนะ เอ่อ ใครยังบ่ทันได้อ่ะ ใครยังบ่ทันได้ได้ยัง ฮะได้ได้ปะ พ่อบ่เอาอีกบ่
สาวนั่นก็ขอบใจขอบใจเด้อปิดที่ลงไป
อ่ะ
เออ
อันนั้นเด้คือบ่คือบ่เอา
ไปขอบใจไป ขอบใจไปไปเด้อ
อ่ะ
ขอบใจไป
น้อยนี่ได้หรือยังนี่ นั่นเด้เอาได้เบิดได้ได้เบิดหรือยัง
ครับแกดมหรือเปล่า
อ่ะ
ขอบใจเลย
ปะเราปะเราสิปะเราสิที
เดี๋ยวเบิ่ง
แต้วน่ะ
เบิ่งเพิ่นตำเขา เบิ่งเพิ่นตำเขาเพิ่นตำตำแล้วเหรอบ่
เออนี่แหละนี่แหละ ตามเร็วแหละ
ตำแล้วแหละ
ฮักตามนี่แหละ
แม่นบ่ เดี๋ยวเบิ่ง
นี่ผู้สาวเด้อนี่เด้อ
โอ้ผู้สาวบ่
แม่นผู้สาวนี่
ตำเพิ่นตำแล้วเหรอบ่นี่
ตามแล้วยัง
เอาเพิ่นเว้าเฮาเฮาบอกกับเพิ่นเพิ่นเข้าใจแม่นบ่
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
โอ้เออ เออเข้าใจเนาะเอานมบ่ เอาหั่นน่ะ เอา
เอ้ย ขอบใจไป
เอาอีกบ่
ไปเด้อ
โอ้เบิ่งเพิ่นพัดเขาเอาให้ผู้สาวกินนะ
ไอ้ไอ้
เอาบ่
ขอบใจ
ให้ผู้สาวกิน อันนี้นี่เขา เขาเขาให้เฮานี่บ่นี่
แมน เขาให้เลย
โอ
เขาวิ่ง้กินแหละ
นี่ครับเพื่อนๆเขาเขาเพิ่นเพิ่นเพิ่นลูดมาแล้วเพิ่นสิตำแบบนี้
เงียกล้อไหมเงียกล้อเอานั่นนี่
โอ้นี่ โอ้ย หมูหลายเลย นี่ว่ะ บรรยากาศ เพิ่นตำแล้วหรอบ่เฮาอยากเบิ่งเพิ่นตำเพิ่นตำแล้วหรอบ่
ให้เราตำ แม่โกมโกมเมื่อ โกม เมื่อเมื่อกล้อฮะ ตอนมันเมื่อกล้อเนี่ย นิดหน่อยเลยตำ
โอ้เด็กหน่อยบ่ตำอัน
นิดหน่อยก็ตำได้ นิดง่ายก็ตำได้
เอ่อสิเฮาเบิ่งเนี่ยอันอันนี้บ่แนวตำเพิ่นน่ะ
แม่นแหละ
นี่ครับ ผู้สาวได้ตำเนาะ
แม่นแหละเด็กน้อยก็ตำได้
เด็กหน่อยก็ตำได้เนาะ
โดยมันตำให้พ่อให้แม่น่ะพ่อแม่ไปเฮ็ดเวียกแหละ
อืมพ่อแม่ติดเฮ็ดเวียกกะ กะกะลูกก็ตำให้พ่อให้แม่เนาะ
ลูกน่ะ
โอ้นี่เพิ่นตำแล้วเบิดแล้วตำเหลือแต่เก็บแม่นบ่
นี่แหละ เมื่อมเจอไหนเนี่ยกล้อ
Đôi không mồm là bớt rồi.
เอาอิดไหนมาอิดไอ้จุกล้อไหมบน้นี้
โอ เพิ่นตำแล้วแหละ เหลือแต่เหลือแต่พัดเนาะ
โดย
แต่แต่เอ่อฟังเฮาฮู้เรื่องอยู่แต่ว่าเนาะแม่นบ่เข้าใจอยู่บ่
ไปดังสันดัง
บ่ เข้าใจอยู่บ่เพิ่นเข้าใจเฮาบ่
เข้าใจคุณเข้าใจอยู่
โอ้
ไม่รู้นะคะ
อืม เบิ่งครับหมูมีแต่ตัวใหญ่ๆ หมูมีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่งผู้สาวเอาพัดเขาก่อน
กล้อไหมกล้อไหมกล้อนี้ไหม กล้อไหม เนี่ยกล้อไหมออก เนี่ยเนี่ยอ้วมไหมเอาเนี่ย
เบิ่งผู้สาวพัดเขา
ได้วงชอดบ่แล้ววงบ่
หืมเขาเขาคือเขากล้องนี่เนาะ แม่นบ่คือเขากล้องเนาะ
โดยมันแหละครับเดี๋ยวก่อน
นี่มันทำ
แต่หามีมีมีมิตามินเลย
อืม แม่นแม่น
จุมลาย เขามาซื้อได้นี่เด้
อืม
Lại là con đôi
เอามีดเอาเองเนี่ย
À còn là
และมันเทศเจ้านี่
มีทองเนี่ยเรา
ba không.
เอาไปต่อเนาะไปบ่
โอ้ยเขา โอ้ยเขาเขาเพิ่นโอ้เพิ่นยังสิตำอีกอยู่เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นตำก่อนได้บ่
ตามชมเถื่อชมเถื่อตาม
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นตำก่อน เพิ่นตำเขา โอ้
จงจง มาบนเจ้าจง
Bạn tôi nó mà.
จงลงใน เอาบนมา
Theo bên
ตำให้เบิ่งแหน่
แต่เลยได้น่าหย่อนเราเลย
เบิ่งผู้สาวตำเขาครับ โอ้ โอ้
นี่ก็บ้านน้ำแหละอ๋อ
โอ้มันบ่มันบ่เต้นออกเนาะมันเพิ่นต้องต้องจักจังหวะเนาะแม่นบ่
โดยมันแหละต้อง คันบุ คันแนวนี้แหละคันบ่เป็นจังหวะแล้วมันสิ
มันสิมันสิมันมันสิมันสิเหี่ยเนาะ
มันสิเหี่ยวออกหมดนะ ตรงตรงผู้ที่เคยตามมันนะ
อืม
ว่าบ้าน
โอ้ เนาะ
แต่แต่เป็นแบบนี้น่ะ
โอ้นะครับเป็นตำ
และโตตะวันตากปลอกเป็น
เห็นบ่
ตัวไหน
เขาคือ คือเขากล่องเลยเนาะ
โดย
คือเขากล่องบ้านเฮาเลย
ว่าตำนี่จน คันบ่มักแบบนี้ให้มันข้าวกับข้าว
กะขาวคือกันขาวใดคือกัน
เออ
ข้าวข้าวตำเรื่อยๆตำเรื่อยๆ
ข้าว ตำตำจนมันสิให้มันข้าวหั่นแหละ
อืม อืมแต่มันหัก
อันนี้ยังบ่ทันได้เกี้ยงอันนี้
มันหักมันหักเหนื่อยเนาะแม่นบ่
เหนื่อยก็ทนเอาอยู่บ้านนอกมันชีวิตมันเป็น
ผู้ ผู้สาวแถวนี้แข็งแรงนะครับตำ
<laughs> อันนี้อันนี้มันข้าวแดงอันนี้มันข้าวขาวอันนี้
อืมขาวๆเนาะอันนี้ขาวๆ
โดยมัน
โอ้หอมหอมหอมเนาะ
หอมหอมข้าวไม้ข้าวไม้
หอมคือเขาคือข้าวเหมาเนาะ
โดย
นี่ครับเพื่อนๆเห็นบ่
ข้าว
เขา
นี่ข้าวไหม้เด้นี่ข้าวไหม้เด้นี่เด้
อืมข้าวไหม้หอมเนาะ
ข้าวปีนี้
อืมหอมอะไร
หากะฮูดปีนี้แหละนี่
อืม เอ่อตำต้องตำเป็นจังหวะนะครับถ้าแม่นตำเอ่อ
เนี่ยบาร์นาไม่ออกเนี่ยเนี่ยตาบาร์นาไหม
มื้ออื่นเด้อมื้ออื่น
ตำแบบบ่เป็นจังหวะนี่มันเหี่ยทิ้งเนาะ
นั่งกันนะ
คันเจ้าสิกินข้าวหอม
เต้ เต้บาร์นาบ่
เด้อ
หึ
คันว่าเจ้าสิกินข้าวอันนั้นข้าว ข้าวเจ้าอันข้าวหอมอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮายังอยู่ประมาณซำนี้
อืม อืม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 
ยังได้ หอมเด้
โอ้ย ตำคู่มือเซียนแล้วนี่เนาะ เก่งแล้ว
เอาก็ไม่กล้าทางงานป่ะ ป่ะออนนิวป่ะ ป่ะยังป่ะแต่อีกที
ต้องตำตำแบบนี้
เต้
ทุกมือบ่
ตามทุกมือแล้ว
ทุกมือ
ตำทุกมือเนาะ
ทุกมือแล้วตามทุกมือ
สมมติว่าเฮือนสองสามคนต้องมาบัดเดียวเลยนี่
อืม
มาบัดเดียวเลย
มาบัดเดียวก็
มันมันบ่มี
ก็มัด
บ่มีบ่มีเครื่องสีข้าวบ่
บ่บ่บ่มีเพราะว่ามันมันทุกข์มันอยู่บ้านนอกแท้น่ะหาเงินมันยาก
เออ โอ
คัน
มัน้สิ
คันผู้ก็มีเงินมีคำก็ซื้อมาเอาก็ได้
โอ้ซื้อมามาเอามาสีก็ก็ใส่เครื่องรถไถนาปั่นเนาะ
เออได้
โดยนะ
แต่ว่าบ่มีเงินมีคำนี่สิ
อืมอืมอืม
อยากซื้อก็บ่ได้แหละ
อืมอืม
ส่วนหลายดินแถวนี้ก็เป็นเพียงอยู่คันมีเงินแล้วก็เฮ็ดนาก็มีอยู่แต่ย้อนบ่มีเงินนั่นแหละ
อืม อืม
แบบสิซื้อ หัวรถไถเนาะมันต้องมันต้องซื้อหัวปั่นน่ะนะ
อืม โอ้เนาะ
โฮงเขาน่ะ มันต้องใช้แบบนี้แหละ
โอ้ซ้ำนี่ซ้ำนี่คือคือยังบ่ทันแล้วอยู่บ่โอ้เนาะ
ยังบ่ทันแล้ว แล้วก็ได้แบบมันบ่ขาวอะนะ
โอ
กินแบ้บบ่ขาวอะนะ
เบิ่งครับแซ่บอยู่บ่เฮ้ยขนมน่ะคุยกันบ่ฮู้เรื่องเลยเนาะโอ้ยเสียดายเนาะ คุยกันบ่ฮู้เรื่องเนาะซุมเฮาเนาะ แต่คุยกันฮู้เรื่องคือสิคัก อืม เวลา ตำหมูกับมามาถากินแบบนี้ตลอดเลยแมันบ่ ฮะอลีดบ่ เขาเอิ้นอลีดบ่อลีดได้เนาะ
ตัวใด
นี่นะ
อลี
อลี
แม่น
โอ้เวลาเขาตำเขามันก็จะมาถากินประจำเนาะ
ครับ
โอ้นี่เขาเม็ดเขางามๆเพื่อนหอมๆครับเอ่อ เม็ดสิเป็นเม็ดกลมๆแล้วก็ คล้ายๆกับอ่า มันคือมันคือข้าวกล้องนะเพื่อน เหมือนข้าวกล้อง แล้วก็
มันมันบ่ได้ใช้ปุ๋ยเด้
แล้วก็หอมหอมครับมันหอมคือข้าวเมาเนาะ ตำแล้วมันคือข้าวเมานะครับแต่มันเป็นข้าวสาร ผู้สาวตำนี่แผ่นดินสะเทือนเลย <laughs> อืม บรรยากาศ สุดยอด แบบนี้นี่คือคือจังซี่นี่เพิ่นเพิ่นคุยกับเฮาพ่อฮู้เรื่องจังซี่นี่ ถ้าเฮาให้เพิ่นพาไปหาพวกพวกตัวด้วงได้บ่นี่
ได้ได้
ได้บ่
ได้
ถามเพิ่นเพิ่นพาไปบ่มื้ออื่น
ไป นะเนี่ยป้าอ่าประเจ้าอาที
เฮาอยากเบิ่งวิธีเห็นนะวิธี
เจ้าปรือแต่งาน อ่ะ น่าปรือปรือกี่ละปรือปรือ
รูปไร
ปรือ
รูปแรงไงเลย
ปรือแรงปรือแกลมมาละ เนี่ยเอา ป้าป้าบังกันรอกับกับให้กับกับให้อันจะจะจะย่ออะไรเนี่ยโทษอะไรเนี่ย
ไม่พระ
เบิ่ง
น่าเนี่ยสกอลาโอ้
เบิ่งการหาวิธีวิธีการหา
แน่
น่ารักนะคือไร
เจ้าอยากได้เจ้าชีเจ้าชีเบิ้งเขาเขาบนเขาหาอันนั้นบงนั่นบ่
น่าปรือปรืออะไร ปรือแกลมนะ
แม่น
ในเด็กน้อยนี่ก็ได้เนี่ย นี่นี่ชมนี่แหละ
นี่ก็หาเป็นแม่นบ่
โอ้
แต่เฮา อันอันเว้าง่ายว่าเฮาคุยกับเพิ่นพอเข้าใจแต่เด็กน้อยเฮาสิสิถามเพิ่นบ่ได้บ่เข้าใจ
แนวก็เตเลียวแนวเตเลียว
โอ้เนาะเพิ่นบ่ว่างเนาะ
น่าเท่มาก
บ่ว่างเนาะ
นี่เจ้
เขาเขาเขาว่างอยู่แต่แต่เขา
เจ้
เว้าแบบภาษา
แต่
อันน่ะอายายบ่ได้ เขาแบบอยู่นี่นะ
แต่ว่าเด้
คุยกันบ่ค่อยได้
คุยแบบ
เขาเขาเจ้าเว้าหันก็
แบบ
เขาฮู้อยู่แต่ว่าอยากเว้าบ่ได้น่ะ
อืม
อืม
งานก็ ว่าละไหนกันนะ
เบิ่งครับหมูจับได้เลย
ไหนกัน
บรรยากาศเบิ่งเด็กน้อยหลายหลาย
หมู่ก็บ่ได้เลี้ยงเอาแบบปล่อยเลย
อืม
ปล่อยเลย ปล่อยแบบธรรมชาติเลย
อืม
แบบบ่ได้ใช้คอกใช้นั่น
แบบ แบบมันสิไปใส่ก็ตามใจมันเลยแม่นบ่
โดย ง่ายๆแบบ เลี้ยงง่าย
สุดยอดครับเบิ่งวิถีชีวิตเพิ่นตำข้าวนอนเพื่อนเนาะ นี่ครับเพื่อนๆครับโอ้โห กลัวสิฮอดหมองเพิ่นฮูดข้าวกะ ข้ามห้วยสองสามห้วยนี่แหละ
ข้าวกูดนี่ข้าวกูด
โอ้ผักกูดผักกูดเฮากินได้เลยเนาะ
ข้าวกูดแบบ กินได้กินได้
เบิ่งน้ำเพื่อนๆน้ำใสๆน้ำไหล น้ำไหลแบบแรงๆน่ะ
ไม่ได้นั่นเมืองจา
นี่ผักกูดอันนี้ผักกูดเนาะ
ถ้าพูดพูดพูดกัดกินเลยอันนั้น
อืมเฮาไปเฮ็ดหยังกินได้นี่
กินได้กินได้ธรรมชาติ
เฮ้ยบ่กิน
บ่เฮาไปเฮ็ดหยังกินได้นี่
เอาเอาไป
อันนี้เฮาไปเฮ็ดหยังกินกินกับแจ่ว
อ่าจำแจ่วแซ่บได้ลวกเอา ลวกเอามันก็แซ่บ
โอ้ผักกูดธรรมชาติ
แม่
โอ้
ลวกเอามันก็แซ่บ
อืมกินกับแจ่วเนาะ โอ้ผักกูดลายแถวนี่ นี่ก็นี่โอ้มันแก่แล้วตัวนี้นะ
มันแจกกินมาได้มันแจก
โอ้มันต้องเป็นตัวอ่อนๆ
ตัวนอนตัวนอน
โอ้ผักกูดกระลายเพื่อนๆหน้าเมืองธรรมชาติ โอ้โหเพื่อนนะ
ทางไปต่อ
เอ้ยเดินทางเดินทางแบบนี้เดินทางต่อ